จะไปก็ไป เมื่อไปแล้วไปให้พ้น อยู่ไปทุกใจท่วมท้น ถึงจะหน้ามนมือคนไม่ เคย ถ้า เธอถลำ เพราะเชื่อคำหวานที่เขาเอ่ย พลาดพลั้งจะถูกคนเย้ยหากไปไปเลยไม่ต้อง กลับมา งานเลยลูกก็แปดจันเก้าจันเลยจริง <laughs> จุดจอดเลยจริงอย่าว่าเพลงใจนี่เพลงยิ่งก็ได้นะ ผมพ่วงผมพ่วง รังอะไรกันผมพ่วงเออ นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวเจอกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อเชื่อหลวง ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงที่ได้สาวหน้านอนน้ำตาเอิดสวงคนซื่อเชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่ทวง นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคนในเรื่องมองมนนี่หรือใจคนแต่ดังก็ได้ลังควายน่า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  รถฉันมันเก่าเจ้าจึงไม่ขี่ ไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหมอนง เธอนั่งรถเบนซ์ติดแอร์บีบแตรผ่านไป พี่ทองต้องนั่งร้องไห้กับรถรุ่น แสนจะไป ไม่ทันเท่าไรเธอมีรักใหม่เข้ามา พี่ทองปวดใจยิ่งนัก เมื่อรักไม่มีคุณค่า รักเราเศร้าในรา ต้องพาให้พี่ทองช้ำ รำ นอกเรื่องแล้วใจกูเลยไม่ใจนี่ไก่เทือนมันคันเหมือนมันบอกให้รู้ว่าแฟนเราเข้าไปเมืองฟ้าจะไม่กลับมาแน่แล้วแน่แล้ว ลมหนาวโชย เจอดีกับพี่หลวง ก้อยเรา พี่กำลังร้องเพลงอยู่นี่น้อง ผมก็ชื่นชมนะพี่หลวงหัวพี่หลวงนี่ เสียงนี้กับ เสียงนี้แรงนี่อะไรอะไร ขอบใจน้อง ถึงพี่หลวงนี่เจอเจอเจอได้พี่หลวง เจอพี่มีคุณค่า คือว่าเจอมีราคาเลยพวกนี้ราคาแพงเลยเจอ เชื่อมีคุณกา มัน เชื่อเป็ด แก่ๆก็เป็ดนั่นแหละ พอประจวบ ไม่ใช่ การลอยว่าเป็ดเลย ไอ้ไรวะ ยอดต้องอ๋อ เจอยอดต้องมันยอดต้องกับน้องไพรนี่แหละปีแล้วน้องเอ้ย เออรู้จักไว้กันเนี่ยสิละเป็นเดียว เดียวยอดทองกับน้องไพรเออ มึงเจออะไรอ่ะผมเจอบ้านเมืองกับพี่น้อง แต่ตึงมีธุระอะไรมั้งอ่ะ คือวันนี้ผมเป็นหมอกายาพี่น้องนะ ผมผมกายาไปเลยถูกนั้น ตึงนี่แต่ว่าพี่น้องเป็นไรมั้ง ไอ้กูมาเป็นไรไหมแต่ว่าเมียเป็นเบาหวาน ว่าเมียพี่น้องเป็นเบาหวานเออ พี่น้องเป็นไรมั้งอ่ะควรความดันเลย ดันจานไหมพี่น้องกระดันทุกคืนเลยคืนได้อาจกระดันแล้วดันไกลอ่ะดันเมียเลย ร้อยลาวพี่น้องแรงร้อยลาวสุดยอดจนแรงร้อยลาว พี่น้องเอาไม้ผมมีเป้ทำใจยาไร แต่ยาพิเศษยาพี่บอกไปแล้วอะไรแหละกินแล้วไอ้พี่น้องพี่น้องเป็นความนั้นเลยกินได้กินดีเจอไปไอ้เมียตะกวนเลยพี่น้อง กวนไม่กี่พัน แล่แล่แล่เมียกินได้เลย ไปโรงพยาบาลเป็นปีเลย กินยามึงไงเลยหนู จานแรงแล้วมึง เอามาจริงพี่น้อง ยานี่ดียานี่ดี